เนี่ยเร็ว โอเคต้องไหวต้องไหวทุกคนต้องไหวต้องไหว อย่าโอเคได้ได้ได้ ได้ได้
เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักฮิตตาสาวเอ๋ยคนรายคู่ขาด
สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้ครับเราอยู่ในช่องพี่เขื่อนtgนะครับในเกม Trucker of Europe 3 กันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาขนพ่วงชิ้นส่วนรถบรรทุกในเหมืองนะครับออกจากเหมืองหินนะครับผมที่เราขนรถไฟมารอบที่แล้วนะครับรถไฟของเราได้ทำการติดลมนะครับไม่สามารถตีวงออกไปได้นะครับก็เลยต้องขนพวกนี้ออกไปแทนนะครับเป็นพ่วงที่หนักที่สุดในเหมืองนะครับหนัก63ตันเลยนะคนดูดิ นี่ล้อลอยเลยทุกคนล้อลอยเลยเป็นไง หนักจริงนะฮะเดี๋ยวเราขับกันเลย63ตันออกจากเมืองครับไป จะออกได้ไหมนะฮะมาดูกัน ไป63ตัน63ตันเร็วเร็วขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นอย่าคว่ำอย่าคว่ำขึ้นขึ้นขึ้น ตอนนี้ลงล้อช่วยนะครับลงล้อช่วยแล้วขึ้นมาได้ขึ้นได้ขึ้นได้ ขึ้นได้ต้องขึ้นได้ต้องขึ้นได้ ต้องขึ้นได้หนักมากทุกคน63ตัน63ตันต้องขึ้นได้ครับต้องขึ้นได้ต้องขึ้นได้ ไป ต้องขึ้นได้ครับต้องขึ้นได้อึ๊บอึ๊บหนักมากทุกคนหนักมาก ไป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 ต้องขึ้นได้ต้องขึ้นได้ต้องขึ้นได้ หนักมากหนักมาก ขึ้นได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเราตีวงกันตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวต้องใช้ระยะตีหน่อย ตรงนี้ ไป ตีวง63ตันหนักนะทุกคนหนักมากนะ แต่ว่ารถไฟ128ตันหนักกว่าครับ อันนี้เป็นพ่วงโลแบตด้วยนะครับพ่วงโลแบตแน่นอนลอยแน่นะฮะ มาดูนะครับว่าขาออกเราจะรอดไหมนะครับ พ่วงรถไฟขาเข้าก็โลแบตนะครับนี่ขาออกก็โลแบตเนาะเดี๋ยวไปกันเลย แต่ชอบเอฟเฟกต์ฝุ่นนะเอฟเฟกต์ฝุ่นสมจริงมากครับเดี๋ยวไปเลย อ๋อตรงนี้มีทางลงด้วยเพิ่งเห็นว้าวเดี๋ยวจะแวะมาอีกวันหลังนะฮะไป โลแบตโลแบตโลแบตสู้ๆอันนี้ตกทางได้นะครับเพราะว่าเรามีรถยกเนาะมันอยู่ในเส้นทางนะครับมันไม่เหมือนกับรถไฟเนาะที่เราต้องแหกทางมานะฮะ เลี้ยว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 โอเค ข้างหน้าครับโค้งข้างหน้าไป ไปโอเคได้แล้วลอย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  เนี่ยลอยแล้วทุกคนเดี๋ยวเปิด diff lock ก่อน diff lock เดี๋ยวเปิด diff lock ก่อนโอเคเปิด diff lock แล้วครับไป เหยียบยาวได้เลยเปิด diff lock แล้ว ขี้ฝุ่นเยอะมากเลย น่าจะเอาไอ้พวกดอล DF หรือไม่ก็เบนซ์มานะครับหรือไม่ก็โบนโวเนาะเอาสแกนเนียมาลงเหมืองคิดผิดนะ สแกนเนียเหมาะกับทางตรงกับขึ้นเขามากกว่าเนาะเนี่ยลงเหมืองก็ช่วงล่างสู้ Mercedes-Benz ไม่ได้นะแอนทาเรสเนี่ยแอนทาเรสช่วงล่างจะดีกว่านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรมันก็แรงกัน เปิดไฟหน่อย ไป ข้างหน้าเป็นเนินนะครับเดี๋ยวเรากำลังขึ้นเนิน เนินนี้แหละเราความเร็วขึ้นโคตรไวอ่ะตอนลงมาทุกคนนะ ปลายทางของพวกนี้นะครับจะไปเมืองเทมโบล่านะครับแต่คลิปนี้น่าจะต้อง ให้มันขึ้นได้ก่อนนะครับ ขึ้นจากเหมืองหินได้ก่อนเนาะเดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งน่าจะเป็นคลิปไปเมืองเทมโบล่านะครับเพราะพวกนี้ก็หนัก63 ตันนะจะขึ้นเทมโบล่าทีก็ต้องคิดหนักเหมือนกันนะ น่าจะต้องแยกเป็น2คลิปนะครับคลิปเดียวน่าจะไม่ไหวเนาะ ไป ตอนนี้กี่โมงแล้ว 11:26 นะครับ 11:30 11:30 ในเกมเนาะตอนนี้ก็ 3 ทุ่มนะครับในชีวิตจริง ไป ช้าทุกคนเพราะมันหนักไง เดี๋ยวพอถึงทางเรียบก่อนนะฮะมันจะได้ไว นั่นไงทางเรียบมันก็เป็นเนินทุกคนดูดิมันก็เป็นเนินอ่ะ อันนี้ความเร็วเริ่มขึ้นแล้วครับทางเรียบมาเนาะ ระวังอย่าให้ รถลอยนะ โอเคทางเรียบแล้ว สบายทุกคน ไปเลี้ยวขวาขวาขวา ไม่เคยเล่นมุมนี้ทุกคนปกติเล่นแต่มุมมอง first person นะครับเพราะว่ามันขับยากในเหมืองอะ ถ้าจะขับมุมมองนี้มันต้องแบบระมัดระวังพอสมควรเลยไม่งั้นตกทางแน่ ในข้างหน้าตรงนี้ด้วยตรงนี้โคตรสะบัดเลยทุกคนระวังไว้ สะบัดมาก อย่า อย่างรอดอย่างรอดอู้อย่างรอดอย่างรอดเย้ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับเมื่อกี้พลาดนิดนึงเนาะ ลงมาไวหน่อยนะครับ <laughs> ลงมาไวไปนิดนึง เดี๋ยวแก้ตัวแก้ตัว ไป ตรงนี้ทุกคนต้องระวังเพราะรถมันจะลอยได้นะฮะตรงนี้ มันจะเป็นเนินอยู่เนาะ รถมันจะลอยได้ ช่วงล่างไม่ค่อยไหวนะคันนี้ แต่ก็สู้ครับเราสแกนเนียเราอย่าไปยอมรุ่นอื่น นะฮะเนี่ยตอนนี้ทุกคนดูล้อดิล้อแบบขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอ่ะ เนี่ยเป็นทางที่ adventure สุดแล้วมั้งเนี่ยผมว่าที่อื่นมันทางเรียบไปตรงนี้มันไม่เรียบเนาะ ไอ้ ไม่ไหวขับต่อไปขับต่อไปทุกคนโอเค เดี๋ยวไปต่อกันเลยวู้ ตอนนี้ความเร็วรถแล้วครับน่าจะหนักเกินนะฮะ เฮ้ยขึ้นเนินเหรอความเร็วรถทุกคนความเร็วรถ โอเคความเร็วรถเลยตอนนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปได้ไปได้น่าจะขึ้นเนินนะฮะ ความเร็วรถมากทุกคนตอนนี้ความเร็วรถความเร็วรถทุกคนดูข้างล่างเป็นเหว ข้างล่างเป็นเหวเลยดู ข้างล่างเป็นเหว จะพยายามไปได้นะฮะ โอเค น่าจะต้องขึ้นเขานะช่วงนี้คือช่วงขึ้นเขาเนาะ ความเร็วก็เลยขึ้นช้าหน่อยนะฮะไม่เป็นไรเราไปได้ ยังไม่ถึงช่วงที่แคบที่สุดนะครับ ตรงนั้นน่ากลัวสุดนะฮะ ไป โอเคไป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 ประคองรถประคองรถไปเรื่อย เนี่ยล้อลอยล้อลอยล้อลอยทุกคนล้อลอยอีกแล้ว ความเร็วไม่ขึ้นเลย รถหน้าหนักจริงทุกคนตรงนี้ มันเป็นเนินด้วยแหละ โอเคน่าจะเรียบตรงนี้นั่นตรงนี้เรียบนะทุกคน โอ้ยเพิ่งเห็นเขื่อนเดี๋ยวเพิ่งเห็นเขื่อนมุมนี้ว่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปแป๊บเดียว ทุกคนดูดิข้างหน้ามีเขื่อนด้วยแบบน้ำไหลเลยอ่ะ โคตรสมจริงทุกคนนั่นคืออ่างเก็บน้ำนะครับอันนี้คือเขื่อนเลยเนาะอันนี้น่าจะเป็นแม่น้ำเนาะ โคตรกว้างอ่ะทุกคนดูดิกว้างมาก และนี่แบบไหลโคตรสมจริงอ่ะทุกคน เดี๋ยวไปกันต่อแล้วทุกคนไป แวะถ่ายรูปนิดเดียวนะฮะเพิ่งเคยเห็นมุมนี้เนาะ เดี๋ยวนะรถจะไหลปะเนี่ย จะพยายามไม่รถไหลนะครับโอเคไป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 ได้แล้วไป เย้เย้ ไปได้แล้ว น่าจะใกล้ทางออกนะทุกคนตรงนี้ใกล้ทางออกนะตรงนี้ลอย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 ทุกคนลอยลอย ลอยแน่ลอยเฮ้ยแคบตรงนี้คนแคบแล้วแคบแล้ว ทางเริ่มแคบทุกคนตรงนี้ ต้องระวังนะฮะตรงนี้แคบแล้ว ไม่ไว้ใจต้องขับ first person ตัวนี้ ขับ third person มีปัญหาแน่นอนขับ first person ดีกว่า จะพยายามประคองไว้ดีที่สุดนะ นี่เหยียบเต็มที่ทุกคนเหยียบเต็มที่เลย โอเคไปไป เต็มที่เต็มที่ เฮ้ยระวังระวังซ้าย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 นิดนึง ระวังซ้ายนิดนึงเฮ้ยล้อลอยอีกแล้ว อยากไปจังเลยเนี่ยเร็ว โอเคต้องไหวต้องไหวทุกคนต้องไหวต้องไหว อย่าโอเคได้ได้ได้ ได้ได้อย่าตกเขาอย่าชนเขาชนเขาอีกแล้ว ไปไปไปต้องไหวต้องไหว โอเคไปแล้ว ตรงยาวครับทุกคนตรงยาวเลยตอนนี้ทางเรียบนะทางเรียบแล้วทางเรียบแล้ว ตรงยาวไว้เลยครับตรงนี้ ใช่กว่าจะถึงทางเรียบทุกคน ตั้งนาน ล้อลอยล้อลอยอีกแล้วล้อลอยอีกแล้ว ถึงทางเรียบแล้ว เย่ ตั้งออโต้เลย โอเคครับไปไปไป ใกล้ถึงทางออกแล้ว นี่ชอบบั๊กอะไรบั๊กเป็นรอยทรายเนี่ย ระวังระวังระวังเบรกก่อน ไป โอเคขวาขวายาวขวายาว ตรงไปเลยอุ้ยเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยนะครับใกล้ถึงปลายทางแล้วเนาะไปเลย ไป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 ตรงนี้ยาวไว้เลยทุกคน ขึ้นเนินนิดเดียวเองไปได้ไปได้ เอาจริงตรงนี้ก็สูงเหมือนกันนะ สูงใช้ได้เลยทุกคนตอนเรามาเรานึกว่ามันเตี้ยพอดูจริงโคตรสูงเลยทุกคนดูดิ สูงมาก นี่เขาบอกว่าเป็นเส้นทางที่ adventure ที่สุดก็คือเหมืองนี่แหละครับ น่าจะมีทางลัดไปทูบินเกนมั้งนะฝั่งเนี้ยไอ้ต้นเส้นดินตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาถึงด่านสุดท้ายนะครับด่านล้อลอย เราจะต้องเร่งความเร็วสูงสุดนะครับไม่งั้นล้อจะติดแน่นอน ไปไปไป จะถึงทางออกแล้วครับทุกคนจะถึงทางออกแล้วจะถึงทางออกแล้วระวังตรงนี้คนระวังระวังเดี๋ยวล้อลอยล้อลอยแน่นอน แบตเหลือ15ล้อลอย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  ไปไปไป ฮึบ ได้ไหมได้ไหม ล้อลอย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 โอเคล้อลอยออกมาได้แล้วคนเย้ขึ้นถนนใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเบรกก่อนให้มันขึ้นได้ก่อน ไป เย้ทุกคนเราถึงถนนใหญ่นะครับนี่ โอเคครับทุกคนไว้เจอกันคลิปที่2นะครับคลิปตอนขนขึ้นเมืองเทโบล่าเนาะโอเคคลิปแรกไว้แค่นี้ครับผมบ๊ายบายไว้เจอคลิป2ครับผมไป